สนับสนุนโดยใหม่เจเล่บิวตี้ผสมน้ำ blackcurrant วิตามินในรูปแบบเยลลี่พร้อมดื่มเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
ช่วงเวลาของการแจกวิตามินครับในท้ายๆวันนี้กับสยามเด็กเล่น
ค่ะ
เราจะมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้วิตามินดีๆจากเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินไปดูดฟรีที่บ้านตลอด 1 เดือนเต็มนะครับ
ค่ะ
วันนี้คิวกับซานี้จะแข่งกันโดยคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องเลือกข้างให้ถูกนะครับ วันนี้เราจะมาแย่งกันในส่วนของสูตรแคลเซียมสูง ผสมวิตามินดี มาพร้อมกับพริตตี้สาวสวย
ค่ะ
สูตรนี้มันดียังไงรู้ไหมซานี้
ยังไงคะ
อ้าวแน่นอนแก่ๆอย่างเรา
ฮะ
<laughs> รีบสะดุ้งเลย
ยัง
บ้าหมายถึงคนแก่ๆพี่เจริญเงี้ยกระดูกไม่ค่อยดี
เออ
สูตรนี้เนี่ยแคลเซียมสูงแคลเซียมสูง
เออ แคลเซียมเหรอคะ
<laughs> ผสมวิตามินดีเนี่ยก็ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตนะครับ
แคลเซียม
ช่วยให้กระดูกและฟันเนี่ยแข็งแรง
อุ้ยดีทีมงานเราน่าจะกินนะ
ทำไมอ่ะ
ยังทันไหม
ไม่น่ายืดแล้ว
เสริมสร้างกระดูกอะ
เฮ้ยน่าทาน
ทันเหรอ
ก็ถ้าอายุไม่เกิน 25 ก็ยังโตอยู่นะครับ
อืม อืม
ก็ทำให้การเจริญเติบโตของกระดูกเนี่ยไปอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้แข็งแรง วิตามินดีเนี่ยก็เพื่อช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมแคลเซียมนะครับได้ดียิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีแคลอรี่ต่ำไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินครับ
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวรับสายกันหน่อยดีกว่า
สายมาละ ฮัลโหล
ค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ตื่นยัง
ชื่อแอร์ค่ะ
แอะ
อ่ะ
แอะคะแอะโทรมาจากหาดใหญ่หรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ
เฮ้ย ฉันเป็นหมอนะเป็นเจนยานทิพย์
หมอดู เป็นเจยันทิพย์ แอะ
แอะแอะเหรอ แอะจ๊ะ
ไอ้เรื่องซานี้อยู่แล้วแหละมา
เลือกใคร
เลือกพี่แลนี่ค่ะ
พร้อม
อยากได้วิตามินดีๆจากพี่ใช่ไหม
นั่นไง
ใช่
พี่จะจัดให้
พร้อม หนึ่งนั่นแน่ เฮ้ย
ฮะ
นี่แกล้วงอะไรอ่ะ
อะไร ลงวิตามิน
มาเอาเลยนะเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ย
ฮะไหนอะ
เฮ้ยไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันมีแอบดูด้วยไม่ใช่ เฮ้ย
ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวทีมงานใส่ปะเนี่ย
ไม่มี
ใส่ปะ
ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่มีเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ใส่ไปตรงไหนวะ
อยู่ไหนอ้า
ใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่อีกอ่ะเฮ้ย
นี่ไงเอาเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่เหรอ
ฮะนี่ไหนวะ
นี่ไง
โถ่เอ้ย เจอแล้วจะล้วงอะไรอีกเรา
เอ้า
เนี่ยใช่
อันนี้วิตามินดี
ไฮแคลเซียมผสมวิตามินดี
เออวิตามินดีๆไง
โอ้โหยินดีด้วยนะครับได้ไปเลยครับวิตามินดีๆแบบนี้ฮะจากเจเล่บิวตี้ดูดฟรีที่บ้านตลอด1เดือนเต็มเลยครับ
ค่ะ
โอ้โห เราก็นึกว่าทีมงานหลอกหาไม่เจอสักที
ไม่ก็เขาเราควานหาตั้งสองรอบเราก็เจอแต่อันเดิม
ใช่นะฮะอ่ะยินดีด้วยตอนนี้ได้รางวัลด้วยนะก็เลือกเลยว่าจะเปิดแผ่นป้ายหรือหมุนวงล้อดีครับ ฮัลโหล
เอา
แอะ
ครับผม
ฮัลโหล
ยังอยู่ไหมแอะตายไปยัง
แอะโอเคนะ
ยังอยู่ค่ะ
แขนมีตุ่มเป็นสิว แอะเอาอะไรครับ
แอะตกลงยังไงเปิดแผ่นป้ายหรืออะไร
เปิดแผ่นป้ายก็ได้ค่ะ
ชอบของรางวัลแบบที่ได้เลยใช่ไหมล่ะ
แอะ
ขี้งกนะเราเนี่ยเอาเบอร์อะไร
เอาหกค่ะ
หนึ่ง เอาหก
เบอร์ 6 อ่ะซันนี้ไปเปิดเลย
เดี๋ยวเปิดให้
ครับ อ่ะซันนี้
หนึ่งสองสาม โอ้ย
ยินดีด้วยที่ใส่โทรศัพท์มือถือเป็นลำโพงด้วยนะฮะ
ใช่ ถูกต้องดีใจด้วยนะคะแอะ
ขอบคุณด้วยนะครับแอะ
บ๊ายบาย love you
บ๊ายบายครับ จุ๊บๆด้วยนะฮะ
ค่ะ
แน่นอนครับขอบคุณด้วยสปอนเซอร์ใจดีของเราฮะกับเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินนะครับ
ครับผมขอบคุณเสื้อผ้านะคะของคิวนะคะมาจาก
ครับผม
Urban Studio นะคะ
ใช่แล้วครับ
สำหรับรายการต่อไปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ We Reporter Presented by The Best Condominium นะคะรายการที่จะอัปเดตเบื้องหลังของรายการ The Voice ให้ได้ชมกันนะคะซึ่งตอนนี้กำลังสนุกมากๆเลยใช่ค่ะเป็นรอบไลฟ์นะคะซึ่ง
ใช่ สดแล้วด้วย ครับ ใช่
อยู่ในช่วงที่เป็นของโค้ชก้องกับโค้ชคิมนะคะสนุกมากเลยไปดูกัน
อ๋อโค้ชก้องกับโค้ชคิม นะ ใช่แล้วครับเกาะติดตลอดเวลานะสัมภาษณ์กันสดๆเลยครับก็มาสเตอร์นะฮะ1
ครับผม
ทุ่มพร้อมกับ rerun ครับตอน5 ทุ่มนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งรอบตอนเที่ยงวันนั่นเอง
ค่ะ ใช่
นะครับก็ไปติดตามกันแล้วกัน
ดูนะคะถ้าไม่ดูนี่คุณคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
ดู ใช่นี่ผมพูดจริงตอนนี้เนี่ยคือทวิตเตอร์แทบล่มเลยนะจังหวะที่เขา on air อยู่
ใช่
เอาคุณคุยครับ
ทุกคนก็ลง Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ New Feed ขึ้นอัพตึ๊ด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 ตลอด
ครับ สวัสดีพี่โก้ด้วยครับครับผม
ไม่ใช่คนละรายการ
อ๋อเหรอครับวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วครับ
ค่ะ
ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ